คอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา คือปัญญพพันคูอายุ54ปีเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลยอยู่ในดวงตานะครับทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคันแล้วผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผมนี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นตีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่าเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน <laughs> พอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นคุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าก็รู้สึกชัด ชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้นก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแพ้แสงตาผ้ามัวความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซันโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกออประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอกตอหิน้อกระจกจอประสาทต,ตาเสือ่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัว สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุนในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค